สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกครั้งหนึ่งใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นั่นเอง เป็นเวอร์ชันที่มีแกะเหมือนเดิม <laughs> เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่มีถ้ำมากกว่าเดิมนะ แล้วก็รูปร่างค่อนข้างที่จะแปลกตามากๆเลย ดูจากสภาพแล้ว อืม ก่อนอื่นการใช้ชีวิตใน Survival อย่างนี้นะฮะ ก็ต้องไปตัดไม้ก่อนเลยถูกไหม เราก็จะเดินไปตัดไม้กันเหมือนเดิมนะฮะ จากที่เห็นเนี่ย เห็นว่าพื้นที่เรียบเนี่ยเหมือนจะหายไปแล้ว หายไปแบบหายไปเลยเนาะ ก็คือมีแต่ภูเขาแล้วก็อะไรต่างๆนานาเนาะ <laughs> มาตัดไม้เหลี่ยมๆ หน้าเหลี่ยมๆเหมือนเดิม เราตัดไม้เสร็จแล้วเนี่ย เราจะได้ไปทำอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อไปจัดการหินรอบๆตัวเรา ทรัพยากรรอบๆตัวเราเนาะ หลังจากที่ตัดไม้เสร็จแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องคราฟสิ่งของบางอย่างนะฮะ หรือว่าประดิษฐ์สิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมเลือกเป็นโต๊ะคราฟเนาะ แล้วก็เอาไม้ที่ได้เนี่ยไปแปรรูปเป็นไม้แปรรูปนั่นเอง แล้วก็ไปทำที่ขุดไม้นะฮะ หรือว่า wooden pickaxe นั่นเองนะครับ อย่าลืมเก็บโต๊ะคราฟกลับมาด้วยเพราะว่าไม้มีจำกัดนะ ขี้เกียจหาไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> จากนั้นเราก็เดินทุบข้าวไปฮะ แล้วก็เดินดูน้องแกะ ที่นี่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะ มีทั้งแกะแล้วก็แร่ แถมมีถ้ำเยอะมากเลยด้วย ดูจากหลุมแล้วเหมือนกับว่ามีอุกกาบาตตกลงมาใส่แถวๆนี้ ผมก็ได้ทำการขุดถ้ำเข้าไปข้างในนะ เผื่อแบบว่าจะมีหลุมหลบภัยอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ วันแรกไม่มีบ้านก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ ก็ได้วางโต๊ะคราฟไปแล้วก็ทำการคราฟสติ๊กหรือว่าแท่งไม้ของเรา เพื่อที่จะมาคราฟเป็นที่ขุดหินนั่นเอง เพราะว่าจำไม่ได้แล้วว่าฐานนี่มันต้องใช้ที่ขุดอะไรขุดนะ ไม่รู้ว่าที่ขุดไม้นี่มันขุดถ่านได้หรือเปล่าเนาะ ถ้าเกิดว่าใช้ที่ขุดไม้เนี่ยเอาไปขุดถ่านได้ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะฮะ ผมก็ได้สร้างโคมไฟ มันไม่ใช่โคมไฟ มันคือแคมป์ไฟ <laughs> มีเจ้าแกะมาทักทายหนึ่งตัว แคมป์ไฟนี่จะทำให้เราอุ่นขึ้นในตอนกลางคืนนะ เพราะว่าในสถานที่แห่งนี้มันค่อนข้างจะหนาวเย็นมากๆเลย มันเป็นหิมะทั้งนั้นเลยเนาะ ผมก็ได้เดินสำรวจรอบๆบ้านตัวเองนะ บอกแล้ว <laughs> ไม่ใช่บ้านสิ ก็ได้เจอกับเหล็กนั่นเองนะฮะ หรือว่า Iron Ore แร่เหล็กดิบนะครับผม ก็ได้ขุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ถ้าเกิดขุดไม่ดี gravel ก็จะตกใส่เรานะ ก็พยายาม <laughs> ดูดีๆด้วยเนาะ ก็ขุดไป gravel ตกใส่นี่ก็เจ็บเหมือนกันนะ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงตายหรอกก็ไม่เป็นไร หลังจากที่เก็บเหล็กเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็เดินสำรวจต่อไปนะฮะ ข้างบนน้ำตกเองน่าจะมีอะไรบางอย่างอยู่ ก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้ผมก็พยายามที่จะขึ้นมาจากหน้าผาเล็กๆอันนี้ <laughs> ก็คือตอนนี้ไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะฮะ กับการบังคับทิศทางของอะไรประมาณนี้นะ โอ้ แกะมีลูกด้วย มันคือแกะใช่ไหม มันไม่ใช่แพะใช่ไหม อืม แกะแหละ ถูกแล้ว หน้าตาอย่างนี้ต้องเป็นแกะเท่านั้นแหละ จากนั้นผมก็ได้เอาหินที่ขุดมาได้นะฮะ ไปทำ furnace หรือว่าเตาเผาของเรานั่นเอง แล้วก็ไม่รอช้าที่จะเผาเหล็กเลยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เดินลมชมวิว <laughs> เดินดูอะไรไปเรื่อยๆเนาะ รอบๆตัวเรา ก็ปลูกต้นไม้ไปนะฮะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะไกลเนาะ เฮ้ย เผลอตีโดนน้องแกะทีนึงด้วย ไม่เป็นไร เราก็หาเมล็ดข้าวต่อไปนะฮะ เพราะว่าสิ่งสำคัญอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือปัจจัยสี่ ปัจจัยสี่ของมนุษย์ก็มีอะไรบ้างครับ มีที่อยู่อาศัย อาหาร อ่า เครื่องนุ่มห่ม แล้วก็ยารักษาโรคนั่นเองนะฮะผม ตอนนี้เราก็กำลังขาดแคลนทั้งอาหารแล้วก็ <laughs> เสื้อผ้าเราก็ไม่มีใส่นะฮะ เหมือนเวอร์ชันนี้ถ้าเราไปเจอหลุมหิมะเนี่ย หรือว่าอะไรสักอย่างเราจะติดเอฟเฟกต์หนาวด้วยนะฮะ โอเค ผมได้เหล็กแล้วก็มาทำถังน้ำกันเลย เพราะว่าเราได้เมล็ดมาแล้วเราก็ต้องปลูกมันลงไปบนดินเนาะ ซึ่งดินเนี่ยเราจะปลูกได้เราต้องมีน้ำแล้วก็ต้องพรวนดินเนาะ ตอนนี้ผมก็ทำ chest หรือว่าหีบเก็บของของผมเนี่ยเอาไว้เก็บของนะฮะ เพราะว่าไม่อยากตายแล้ว ของไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เนาะ บางทีก็จำไม่ได้ว่าตายที่ไหน จากนั้นก็เอาถังน้ำมาด้วยนะฮะ จริงๆผมต้องเอาถังน้ำมาด้วยนะเนี่ย อืม ไม่เป็นไร ผมมี stick กับ iron ผมจะไปทำขวานนั่นเองนะฮะ การตัดไม้ที่รวดเร็วขึ้นจะทำให้เรามีทรัพยากรที่ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไปตัดไม้กันเลยนะ อืม ค่อนข้างที่จะไกลแบบนี้แหละ ก็เลยปลูกเอาไว้แบบนี่ไง รอบๆบ้าน เพราะว่ามันไกล ขี้เกียจเดินไม่ใช่อะไรหรอก มาทดสอบนะฮะ ขวาน หืม ขุดเร็วกว่ามือเป็นกี่เท่านี้ ถ้าเกิดว่าใช้มือขุดต้นไม้พวกนี้ไปเรื่อยๆนะ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะฮะ กว่าจะได้แต่ละต้นมา วันหนึ่งก็คงจะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะงั้นใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมกับเนื้องานที่ทำก็จะดีนะฮะ อย่างตัดไม้ก็ควรที่จะใช้ขวาน อย่างขุดหินก็ควรที่จะใช้ที่ขุดหินนะครับผม ก็ได้เจอกิ่งไม้เล็กๆน้อยๆตกอยู่ระหว่างทางนะ ก็คงเป็นต้นที่แล้วที่เราเพิ่งตัดไปนั่นแหละ ถูกไหม อืม ก็มาเริ่มตัดต้นต่อไปกันเลย เพราะว่าไม้เนี่ย บอกได้เลยว่าจำเป็นที่สุดแล้ว เป็นทรัพยากรที่หาได้แค่จากต้นไม้เท่านั้นเนาะ เราไม่สามารถที่จะปั๊มได้ <laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องปั๊มแล้วเนี่ยก็คงจะไม่น่าได้ปั๊มอะไรสักเท่าไหร่ในซีซั่นนี้นะ เพราะว่าคอนเซปต์ของ เอ่อ ซีซั่นนี้หรือว่า หนึ่งจุดแปด ที่เล่นตอนนี้ก็คือ คุณจะทำอะไรเมื่อคุณกลับไปยุคหิน นะ แน่นอนถ้ากลับไปยุคหินแบบนี้ก็คือกินกับนอนอย่างเดียว กินแล้วก็นอนแน่นอน เพราะมัน มันไม่มีอะไรเนาะ เทคโนโลยีมันก็ไม่มีนะฮะ มีแต่ปลา มีกับแกะ แล้วก็ที่อยู่อาศัยของเรา แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราไม่มีอะไรทำ ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนกลางคืนเนี่ย มันมีปีศาจออกมาล่าเราด้วยนะฮะผม ตอนนี้ก็ทำการขยายพื้นที่นะฮะ ที่อยู่ภายในบ้านของเราหรือว่าในที่พักอาศัยชั่วคราวเรานะ อย่าเรียกว่า อย่าเรียกว่าบ้านเลยก็แล้วกัน เพราะว่าถ้าเรียกว่าบ้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เห็นบ่อลาวานะฮะ คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เนาะ แถวนี้หลุมค่อนข้างที่จะเยอะนะ โอเค พอเราได้ถังน้ำแล้วเนี่ย ผมก็จะขึ้นไปตักน้ำเนาะ อย่างที่บอกก็คืออยากที่จะปลูกผักนะฮะ และเหมือนว่าผมจะเห็นอะไรแวบๆด้วยแหละ อืม เป็นสีแบบเขียวๆนะ แล้วพอไปดูก็ <laughs> เจอมรกตเฉยเลย คือไม่คิดว่ามรกต เอ่อ เอเมอรัลด์ จะอยู่ที่ Y หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม พอหันไปทางนี้แล้วคือแบบ อืม มันสวยมากเลยนะทุกคน มันเป็นวิวที่ ก็สวย สวยดีจริงๆ เขาทำมาดีจริงๆนะเวอร์ชันนี้ ก็ไม่รอช้านะครับ ไปตักน้ำดีกว่า เราจะได้ปลูกผักกัน ไม่ใช่อะไรหรอก มันมืดแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ปลูกผักเลย มัวแต่เดินไปเดินมา ใช้ชีวิตแบบไม่มีเป้าหมายอะไร ก็หาพื้นที่นะฮะในการปลูกผักนะ แถวนี้ค่อนข้างที่จะมีหลุมเยอะนะฮะ ก็เลยต้องหาพื้นที่ปลูกผักเนาะ แต่ว่าถ้าดูรอบๆแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามีน้ำอยู่แค่สองจุดเองเนาะ ก็ทำเป็นน้ำ Infinity ก่อนละกันนะฮะ ก็คือน้ำวนแบบไม่รู้จบนั่นเองนะ ถามว่าทำยังไง น้ำวนไม่รู้จบ ก็คือ อ่า มันมีสี่บล็อกใช่ไหมฮะ เราก็เอาถังน้ำเนี่ยวางไว้บล็อกไหนสักบล็อกหนึ่ง ส่วนอีกถังหนึ่งก็วางด้านตรงข้ามกันเท่านั้นเองนะ อ่ะ ผมมาเก็บอีกถังหนึ่งละ แล้วก็กำลังลงไปนะฮะ อืม คือผมต้องรีบกลับไปที่บ้านนะนะ เพื่อที่จะได้เอาถังน้ำนี้ไปให้ เหมือนว่าผมจะเดินเลยมานิดนึงนะ มัน มันไม่ใช่แล้วแหละ คิดว่าไม่น่าใช่นะ ผมว่าผมเดินกลับดีกว่า อืม นี่ต่างหากล่ะ ดูยากจริงๆนะฮะ ก็วางสวนทางกันแบบนี้เราก็จะได้น้ำ infinity นะฮะ ก็คือสามารถตัก ได้เรื่อยๆเลยนะ อยากตักตอนไหนก็ได้เนาะ ทีนี้เราก็เอาน้ำที่เราได้มาเนี่ยฮะ ไปใช้งานเนาะ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้อง ตั้งแคมป์ไฟก่อน เพราะว่าตอนกลางคืนแล้วมีซอมบี้ออกมาด้วย น่ากลัวมากๆเลย แคมป์ไฟเนี่ยจะทำให้เราอุ่นขึ้นเนาะ ลองคิดสภาพเราไปอยู่ในที่ที่มีแต่หิมะแบบนี้ แล้วก็เป็นตอนกลางคืน มันก็จะต้องมีความอบอุ่นให้กับร่างกายของเราเนาะ มนุษย์เราเนี่ยถ้าขาดความอบอุ่นนี่ก็จะแบบ อยู่ยาก อยู่ยากจริงๆ เราต้องการความอบอุ่นนะ อืม แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบอากาศ อะไรนะ ไม่ค่อยชอบอากาศ โอ้ แมงมุม มีแมงมุมมาเยี่ยมหนึ่งตัว อืม น้องแมงมุม แต่น้องแมงมุมก็ต้องพ่ายแพ้ไปนะ เพราะว่าเจอขวานเหล็ก สับเข้าไป เหลือแต่ใยแล้วทีนี้ ไม่คิดถึงไหนแล้วนะ คนไทยไม่ค่อยชอบอากาศร้อนใช่ไหม ชอบอากาศหนาวๆมากกว่า ไม่ต้องตั้งแคมป์ไฟก็ได้นะ บางคนชอบแบบ นั่นแหละ <laughs> ชอบหนาวๆก็ไม่ต้องตั้งแคมป์นะ แต่ว่าตอนนี้มันน่าจะหนาวมากเลยนะ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำทางนะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยแมงมุมพุ่งเข้ามาหาผมอย่างรวดเร็วเลยใช่ไหม ผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีอย่างอื่นที่ไม่ใช่แมงมุม เช่น ซอมบี้หรือว่าครีปเปอร์นั่นเอง อาจจะเข้ามาหาผมอีก เพราะฉะนั้นผมทำรั้วไว้ก่อนดีกว่า ทำรั้วเสร็จแล้วก็อย่าลืมทำทาง อย่าให้ monster เนี่ยเดินเข้ามาในรั้วของเราได้นะฮะ ไม่งั้นรั้วเราจะไม่มีความหมายเลย ก็พยายามทุบ ทางรอบๆนะฮะ ให้มันเหลือแบบ ที่ให้มันน้อยที่สุดนะ อย่าให้ monster เนี่ยมันเดินมาหาเราได้ แต่ดูจาก รั้วแล้วเนี่ยแมงมุมก็น่าจะเข้ามาได้อยู่ดีเนาะ แต่ creeper เข้ามาไม่ได้ ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้ว นะ ก็คือพอแล้ว ตอนนี้ก็พยายามดีไซน์รั้วของตัวเองนะ ว่าจะเอา แบบไหนอะไรยังไงดี อืม พอดีไซน์ไปดีไซน์มาก็ตามนี้แหละ <laughs> ได้แค่นี้แหละนะ ไม่ได้เล่นนานละ โอเค แล้วก็ทำประตูไม้สักหน่อยนะฮะ ด้วยการคราฟแท่งไม้มา แล้วก็ไปรวมไม้แปรรูป เราก็จะได้ประตูไม้นั่นเอง ซึ่ง เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ โอ้โห เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ อื จากนั้นเราก็เดินดูรอบๆครับ ดูความเรียบร้อยว่า เอ๊ะ monster เนี่ย มันสามารถที่จะกระโดดข้ามมันได้หรือเปล่านะ คือพวก monster ต่างๆเนี่ย ปกติเขาจะไม่ค่อยกระโดดกันนะ ก็คือจะเดินมาเฉยๆ เพราะงั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เวลาที่จะปลูกผักกันแล้วนะฮะ จะปลูกผักได้ก็ต้องทำนี่เลย เขาเรียกว่าพลั่วหรือเสียม เอางี้อะ พลั่วหรือเสียมหรือจอบ มันคืออะไร H O E อ่ะ hoe อ่ะ ผมไม่รู้ความแปลนะ แต่ผมน่าจะเรียกมันว่าจอบก็ได้ ไม่ก็เสียม <laughs> โอเค หลังจากที่วางน้ำเสร็จแล้วเราก็ปลูกผักได้เลยนะฮะ แล้วก็ขอฆ่าซอมบี้ที่เดินตามผมก่อนละกันนะ ซอมบี้ในเกมนี้นะฮะ หรือว่าซอมบี้ในเกม Minecraft เนี่ย ถ้าเราฆ่าไปตัวหนึ่งแล้ว เขาจะเรียกพวกที่อยู่รอบๆมาหาเราด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นหากเราโจมตีซอมบี้ไปหนึ่งตัวแล้วก็หาที่หลบก็จะดี <laughs> นะฮะ อย่างเช่นผมนะ ค่อนข้างที่จะกลัวซอมบี้มากเลยนะ ก็จะหาที่หลบนะฮะ อืม ก็มองไปรอบๆเหมือนจะมีภูเขาล้อมรอบเลยฮะ อย่างกับอยู่ใน เอส เอ โอ แล้วก็มีตัวดำๆอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้นะชื่อว่า Enderman Enderman ไม่ใช่ Enderman Enderman อย่ามองตามมันเด็ดขาดนะ ไม่งั้นมันจะวาร์ปมาตีเรา ซึ่งมันตีแรงมากจริงๆ แรงแบบตีเราแค่สองทีเราก็ตายแล้ว ถือว่าสุดยอดไปเลยนะฮะ อืม ภูเขาแต่ละลูกก็คือสวยเนาะ เรานี่อยู่กลางภูเขาจริงๆ มีภูเขาล้อมรอบทั้งหน้าทั้งหลังทั้งซ้ายทั้งขวาเลย อืม โอเค ส่วนตอนนี้ผมก็ยืนดูดาวไปเรื่อยๆนะฮะ ชีวิตนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมาก ก็ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าระแวกนี้มันไม่มีต้นไม้เลยเนาะ ก็ปลูกเอาไว้ก็ไม่เสียหายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็คือจบในส่วนของวันแรกไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่วงนี้อาจจะห่างหายไปนานนิดนึงนะ เพราะว่าติดธุระอะไรนิดหน่อย โอเค วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าใน Minecraft หนึ่งจุดหนึ่งจุดสิบแปด ใช่ไหม ไม่ใช่ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสิบแปด ครับผม Goodbye.